ส่วนของแตงไทยนะคะ แล้วก็ล้างนะคะ ล้างให้สะอาดแล้วก็นำมาผ่า แล้วก็เอาไส้ออกนะคะ เรามาดูส่วนของกะทิน้ำกะทิกันนะคะ อันนี้จะเป็นกะทิหัวกระหางผสมกันนะคะ ถ้าเป็นกะทิกล่องก็หัวกะทิหนึ่งส่วน แล้วก็น้ำสะอาดหนึ่งส่วนนะคะ แล้วก็น้ำตาลมะพร้าว น้ำตาลทราย เกลือป่น แล้วก็ ใบเตยค่ะ ใส่เกลือป่นลงไปนะคะ ตามด้วยน้ำตาลทราย ตาลมะพร้าวนะคะ ใบเตยค่ะ นำมาตั้งบนเตาไฟนะคะ ก็ถ้าเราไม่ทานหวานแล้วก็ใส่น้ำตาลไม่ต้องเยอะก่อนนะคะ แล้วค่อยมาปรับรสตอนที่แบบกะทิเราเดือดแล้วนะคะ น้ำตาลของเราละลายแล้วนะคะ เราก็ปรับรสตอนนี้ได้เลยนะคะ ปรับรส หวานมากหวานน้อยได้เลยนะคะ ก็คอยคนตลอดค่ะ ก็เดี๋ยวเรารอให้เดือดอีกทีนึงนะคะ ก็จะปิดไฟได้เลยค่ะ โอเคนะคะ กะทิของเราเดือดแล้วนะคะ หลังจากที่เราปรับนะคะ เค็มหวานได้ตามที่เราชอบแล้ว กะทิเราเดือดอีกครั้งแบบนี้แล้วนะคะ แบบนี้ก็เป็นอันว่ากะทิสุกดีแล้ว หรือว่าถ้าเราจะใช้กะทิอบควันเทียนก็ได้นะคะ ก็จะหอมกลิ่นควันเทียน โอเคค่ะ ปิดไฟได้เลยค่ะ ใช้ได้แล้วนะคะ กะทิเดือดเรียบร้อยแล้ว ก็ส่วนของกะทิก็เท่านี้นะคะ ก็ตักเสิร์ฟนะคะ แตงไทยแล้วก็ลอดช่อง โรยด้วยน้ำแข็งป่นตามชอบได้เลยค่ะ หรือว่าเราจะเอาไปแช่ให้เย็นๆแล้วก็ทานก็ได้นะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับแตงไทยลอดช่องน้ำกะทิของเราวันนี้นะคะ